จ่ายค่าพรบรถยนต์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ กรุณากดหมายเลขโทรศัพท์
ขอหมายเลขโทรศัพท์ด้วยค่ะ
ศูนย์แปดแปดค่ะ แปดศูนย์สี่ค่ะ สี่ห้าห้าห้าค่ะ
สี่ห้าห้าห้าค่ะ
เลือกกลุ่มที่ให้บริการ
ชำระพรบนะคะ
ค่ะ
รถจักรยานยนต์นะคะ
ค่ะ
ขอหมายเลขทะเบียนรถด้วยค่ะ
กอไก่รอเรือ
กไก่รอเรือ
หนึ่งหกเจ็ดแปดค่ะ
หนึ่งหกเจ็ดแปดนะคะ เอ่อป้ายทะเบียนจังหวัดอะไรคะ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรี เอ่อ ยี่ห้ออะไรคะ
ฮอนด้าค่ะ
Honda หมายเลขตัวถังรถค่ะ
บี ไอ อาร์
บี ไอ อาร์
หนึ่งสองสามสี่ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่นะคะ ขนาดเครื่องยนต์เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ เป็นเป็นประเภทรถส่วนบุคคลนะคะ
ส่วนบุคคลค่ะ
ทำพรบครั้งแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
ระยะคุ้มครอง สิบสอง เดือนนะคะ
ค่ะ
ชื่อคุณเลยคะ
มั่งมีค่ะ
คุณมั่งมีนะคะ มั่งมี นามสกุลค่ะ
ศรีสุขค่ะ
ศรีสุขนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สองเก้าแปด
สองเก้าแปด
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ห้าสามเก้าค่ะ
ห้าสามเก้า ที่อยู่จังหวัดค่ะ
นนทบุรีค่ะ
อำเภอค่ะ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง ตำบลค่ะ
ตำบลบางกระสอค่ะ
บ้านเลขที่ค่ะ
หกสิบเก้าทับเจ็ดห้าหกค่ะ
หกสิบเก้าทับเจ็ดห้าหกค่ะ เอ่อ หมู่ที่เท่าไหร่คะ
หมู่แปดค่ะ
หมู่ที่แปดนะคะ ถนนค่ะ
ถนนรัตนาธิเบศร์ค่ะ
รัตนา รหัสไปรษณีย์ค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ตรวจสอบข้อมูลนะคะ คุณมั่งมีศรีสุขนะคะ เลขบัตรประชาชน หนึ่งหนึ่งสอง เก้าแปดศูนย์ศูนย์ ห้าสามเก้า นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดแปด แปดศูนย์สี่ สี่ห้าห้าห้า นะคะ เป็นประเภทรถใช้ส่วนบุคคลนะคะ ยี่ห้อ Honda ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ทะเบียนรถกไก่รอเรือ หนึ่งหกเจ็ดแปด นะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ หมายเลขตัวถัง บี ไอ อาร์ หนึ่งสองสามสี่ นะคะ บ้านเลขที่ หกสิบเก้าทับเจ็ดห้าหก หมู่ที่แปด ถนนรัตนาธิเบศร์ ตำบลบางกระสอ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีนะคะ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ระยะคุ้มครอง สิบสอง เดือนนะคะ
ค่ะ ข้อมูลถูกต้องค่ะ
ใส่รหัสผ่านเพื่อยืนยันข้อมูล
ยอดชำระ สามร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ
รายการสำเร็จ กรุณาใส่จำนวนเงินที่ได้รับ และทอนเงินให้กับลูกค้าค่ะ
รับเงินมาจำนวน สี่ร้อย บาทนะคะ ทอนเงิน เจ็ดสิบหก บาทนะคะ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ กรุณากดหมายเลขโทรศัพท์